สวัสดีครับ เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่นะครับ จับอิดนึ้งนะครับ ผลงานการเขียนของโกวเล้งและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับสำหรับจับอิดนึ้งนั้นอย่างที่รู้ครับมีอยู่สองภาคนะครับ ภาคนี้เป็นภาคแรก ภาคที่สอง ชื่อว่ายอดขุนโจรคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าฮวงซี่เนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากชาวยุทธหลายคน แต่ก็ไม่วายจะต้องพบกับเซียวจับอิดนึ้งที่เป็นหัวหน้ามหาโจรหรือโจรชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในยุคนี้ฮวงซี่เนี่ยกำลังจะเล่าถึงดาบวิเศษเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าดาบล่ากวางเรามาต่อกันเลยครับฮวงซี่เนี่ยเล่าต่อว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบที่เพิ่งถูกหลอมขึ้นมาใหม่ นอกจากนักหลอมกระบี่อย่างกังเจี้ยงมกเซี่ยและอาวตีจื้อแล้วยังมีชื่อฮูหยิน ชื่อที่เป็นแซ่ชื่อนั้นคือฮูหยินหาใช่สตรีไม่ ซึ่งเป็นคนหลอมกระบี่ให้กับเก่งคอเอาไปปลงพระชนจินซีฮ่องเต้แต่ดาบล่ากวางนี้หลอมโดยทายาทของชื่อฮูหยินก็คือชื่อลู่จื้อเซียวจับอิดนึ้งก็ถามว่าฮวงซี่เนียนั้นเคยเห็นดาบล่ากวางแล้วหรือยังฮวงซี่เนียก็ถอนหายใจเอ่ยว่าไม่งั้นกระบี่เมฆแดงของนางจะหักได้อย่างไรเซียวจับอิดนึ้งยกสุราดื่มจนหมดจอกเอ่ยว่าตนนั้นอยากเห็นดาบวิเศษนี่สักครั้งหนึ่งแต่ตนไม่รู้จักกับฉือลู่จื้อมันคงไม่ยอมให้ตนนั้นชื่นชมฮวงซี่เนียตอบว่าแต่ตอนนี้ดาบไม่ได้อยู่กับฉือลู่จื้อตนก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใดรู้แต่ว่าดาบล่ากวางเล่มนี้กำลังถูกนำเข้าสู่ตงง้วนเซียวจับอิดนึ้งก็ถามว่าดาบวิเศษเช่นนั้นย่อมต้องมีคนคุ้มกันมาแน่มีใครบ้างฮวงซี่เนี้ยก็ชี้แจงว่าคนที่หนึ่งนั้นคือเตียบ่อเก๊กเจ้าสำนักธรรมชาติไร้ที่สุดคนที่สองคือผู้กล้าแดนกวนตังตู้เศร้าเทียนคนที่สามคือยอดฝีมือคนสุดท้ายของกระบี่ไหหลำไหเหลงจื้อเสี่ยวจับอิดนึ้งได้ยินชื่อคนทั้งสามก็ร้องว่าแค่สามคนก็พอแล้วมั้งฮวงซี่เนี้ยถอนหายใจเอ่ยว่ายังไม่พออีกคนหนึ่งก็คือเจ้าอินทรีแขนเดียวสีคงสู้รวมสี่คนเกรงว่าในแผ่นดินนี้คงไม่มีใครชิงดาบวิเศษนี้มาได้แน่เซียวจับอิดนึ้งหัวเราะเอ่ยว่าพูดไปพูดมาก็จะให้ตนไปชิงดาบแล้วสิฮวงซีเนี้ยถามว่าแล้วท่านไม่อยากจะเห็นดาบนี้สักครั้งหนึ่งเหรอเซียวจับอิดนึ้งตอบมาสั้นๆว่าไม่ฮวงซีเนี้ยพยายามยั่วยุให้เซียวจับอิดนึ้งนั้นร่วมมือแต่เซียวจับอิดนึ้งก็ยังคงปฏิเสธมาที่เมืองที่อยู่ระหว่างกำแพงใหญ่กับตงง้วนมันเป็นดินแดนที่เป็นศูนย์กลางของการเดินทางของเหล่าพ่อค้า ทำให้เมืองนี้มีความเจริญมากเถ้าแก่ร้านอึงเต็กงวนที่นามว่าเบห้วยหวยที่มีฝีมือปรุงอาหารร้อยแปดอย่างจากวัวตัวเดียวที่ปกติแล้วจะไม่ออกมานอกร้านเลยแต่วันนี้กลับมายืนรออยู่หน้าร้านเพื่อต้อนรับคนกลุ่มหนึ่งที่มาในรถม้าขนาดใหญ่ตกแต่งภูมิฐานด้วยท่าทางพินอบพิเทาอย่างยิ่งผู้ที่ลงม้าเป็นคนแรกเป็นชายวัยกลางคนไว้หนวดเรียวใบหน้ากลมแต่งกายคล้ายเชื้อพระวงศ์เบห้วยหวยรีบทักทายร้องว่าจอมยุทธเตียชาวยุทธที่อยู่ใกล้เคียงถึงกับเบิกตากลมรู้ว่าคนผู้นี้ก็คือเจ้าสำนักธรรมชาติไร้สิ้นสุเตียบอกเก็กคนที่สองเป็นชายชราผมขาวในมือถือกล้องยาสูบเบห้วยหวยคารวะเอ่ยว่าผู้อาวุโสตู้คนผู้นี้ย่อมเป็นตู้เศร้าเทียนผู้กล้าแดนกวนต่างคนที่สามเป็นนักพรตสูงโปร่งอาภรณ์หรูหราท่าทางไม่เห็นผู้คนอยู่ในสายตาเบห้วยหวยนอบน้อมเอ่ยว่าได้ยินชื่อเสียงของนักพรตมานานนักพรตชราไม่หันมามองเลยแม้แต่น้อยไหเลี้ยงจื้อผู้นี้เมื่อเจ็ดปีก่อนมีศึกระหว่างเกาะมะพร้าวทองเหลืองสิบสามคนต่อสู้กับคนของสำนักกระบี่ไหหลำเก้าคนทุกคนล้มตายจนหมดสิ้นเหลือเพียงไหเล้งจื้อรอดชีวิตอยู่เพียงผู้เดียวทำให้มันนั้นมีชื่อเสียงขึ้นมาคนที่สี่เมื่อลงมาจากรถผู้คนรอบข้างต่างฮือฮาเป็นชายชราร่างเตี้ยแขนขวาขาดเสมอไหล่มือซ้ายถือห่อผ้าสีเหลืองเบห้วยหวยกล่าวทักทายแต่ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมามองคนผู้นี้คือเจ้าอินทรีแขนเดียวสี่คงสู้เบห้วยหวยกล่าวอย่างประจบว่าตนนั้นได้นำวัวเป็นๆไว้รอเจ้าอินทรีแขนเดียวที่หลังร้านแล้วที่หลังร้านวัวตัวใหญ่เขาแหลมคมพุ่งเข้าชนใส่เจ้าอินทรีแขนเดียวอย่างดุดันเจ้าอินทรีแขนเดียวโยกตัวมุดเข้าไปใต้ท้องวัวใช้มือซ้ายแทงทะลุท้องวัวควักหัวใจวัวออกมาแล้วก็กลืนกินเข้าไปทั้งดิบๆผู้คนแม้ตะลึงในฝีมือของเจ้าอินทรีแขนเดียวแต่ก็ยังคงต้องเบือนหน้าหนีด้วยความสะอิดสะเอียนเมื่อแขกสำคัญทั้งสี่ดื่มกินจนถึงอาหารจานที่แปดสุราเข้าท้องต่างก็เริ่มพูดถึงอิสตรีเจ้าอินทรีแขนเดียวนั้นร้องให้เบห้วยหวยจัดหามาให้ตนสักคนหนึ่งเบห้วยหวยก็บอกว่าในเมืองนั้นมีหญิงสาวนางเดียวที่คู่ควรกับการรับรองเจ้าอินทรีแขนเดียวหัวเราะเอ่ยว่าคนเดียวก็พอนักบวชนั้นคงไม่ต้องการเตี่ยบอกเก๊กก็กลัวเมียคนแซ่ตู้นั้นถึงจะต้องการแต่คงไม่มีปัญญาเบห้วยหวยยิ้มประจบเอ่ยว่าแต่นางค่อนข้างวางก้ามเจ้าอินทรีแขนเดียวเอ่ยว่าแสดงว่านางมีดีถึงกล้าวางกล้ามเบห้วยหวยเอ่ยว่างั้นรอสักครู่หนึ่งรอจนเกือบหนึ่งชั่วยามพวกตู้เศร้าเทียนเริ่มไม่พอใจแต่เจ้าอินทรีแขนเดียวกล่าวอย่างใจเย็นว่าสตรีนางนี้รู้จักยั่วยวนบุรุษจริงๆกล่าวจบก็ได้ยินเสียงฝีเท้า เดินเข้ามาหยุดที่หน้าห้องเจ้าอินทรีแขนเดียวหัวเราะดังเรียกให้นางเข้ามาได้เมื่อนางเข้ามาทุกคนกลับรู้สึกว่านางผู้นี้ไม่ธรรมดาจริงๆนางสวมชุดสีเรียบธรรมดาหน้าตาแต่งเพียงอ่อนๆไร้เครื่องประดับแต่กลับทำให้ขับความสวยงามตามธรรมชาติของนางออกมาได้อย่างเต็มที่เจ้าอินทรีแขนเดียวเรียกให้นางนั่งลงพวกตู้เซาเทียนถามชื่อของนางนางจึงบอกว่าชื่อซื่อเนี้ยพวกตู้เซาเทียนพูดจาหมิ่นนางนางทำท่าจะกลับเจ้าอินทรีแขนเดียวจึงต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยให้แต่พอจะให้นางร้องเพลงเล่นปี่แป้ดีดพิณนางล้วนทำไม่ได้นางได้แต่เป็นเพื่อนดื่มสุราเท่านั้นซื่อเนี้ยนั้นเป็นเพื่อนดื่มสุราได้ดีจริงๆดื่มไปมากมายก็ไม่มีทีท่าที่จะแสดงกริยาที่ไม่สุภาพออกมาเลยส่วนเจ้าอินทรีแขนเดียวนั้นคล้ายมึนเมาอยู่หลายส่วนพวกตู้เซาเทียนย่อมรู้จังหวะแกล้งเมาไม้รีบเสนอให้เจ้าอินทรีแขนเดียวนั้นกลับไปพักผ่อนเพื่อให้ซือเนี้ยนั้นต้องเดินไปส่งเจ้าอินทรีแขนเดียวที่ห้องพักเมื่อมาถึงห้องพักเจ้าอินทรีแขนเดียวนั้นคิดจะลวนลามนางซือเนี้ยกลับไม่ยินยอมแต่ก็ไม่กลัวเอ่ยว่านางสู้แรงของเจ้าอินทรีแขนเดียวไม่ไหวหรอกถึงจะได้ก็ได้แค่ตัวของนางเท่านั้นแต่ไม่นับว่าเป็นบุรุษที่แท้จริงถ้าเจ้าอินทรีแขนเดียวอยากจะได้ตัวนางนางขอแค่เจ้าอินทรีแขนเดียวนั้นมุดวางขาของนางเช่นหังซิ่งที่ทนอัปยศก่อนจะพบความสำเร็จได้นางจะยินดีมากเจ้าอินทรีแขนเดียวคิดจะกระทำตามแต่ซื่อเนี้ยกลับบอกว่านางไม่เจตนาจะลบหลู่ขอให้นางรู้สึกมีชัยชนะบ้างแค่ตบหน้าหนึ่งทีโดยที่เจ้าอินทรีแขนเดียวไม่ตอบโต้ก็พอใจแล้วเจ้าอินทรีแขนเดียวต้องการเอาใจนางและคิดว่าแรงของสตรีนั้นมันจะเท่าไหร่กันเชียวจึงยินยอมซือเนี้ยเงื้อมือตบลงอย่างช้าๆเปลี่ยนเป็นสกัดจุดของเจ้าอินทรีแขนเดียวสี่แห่งเจ้าอินทรีแขนเดียวย่อมคิดไม่ถึงซือเนี้ยหัวเราะชอบใจร้องว่าเลื่อมใสความเป็นลูกผู้ชายของเจ้าอินทรีแขนเดียวจริงๆแล้วซือเนี้ยก็ค้นตัวเจ้าอินทรีแขนเดียวพบกล่องใส่ดาบอยู่ในชุดคลุมยาวของเจ้าอินทรีแขนเดียวในกล่องมีดาบที่เปล่งประกายดาบอันเยือกเย็นซือเนี้ยพึมพำถึงเซียวจับอิดนึงว่าสมน้ำหน้าที่เซียวจับอิดนึงนั้นดูถูกนางแต่ไม่มีเซียวจับอิดนึงนางก็สามารถชิงดาบมาได้นางลำพึงเช่นนี้ซือเนี้ยย่อมเป็นห่วงซี่เนี้ยแล้วขณะที่ห่วงซี่เนี้ยชื่นชมดาบอยู่นั้นเจ้าอินทรีแขนเดียวกลับสกัดจุดของนางได้จนดาบในมือต้องหล่นลงเจ้าอินทรีแขนเดียวเย้ยว่าตนนั้นรู้แต่แรกแล้วดังนั้นตนจะข่มขืนนางเลยดีกว่า ไม่จำเป็นให้นางต้องยินยอมแล้วเจ้าอินทรีแขนเดียวก็ผลักนางลงบนเตียงถอดรองเท้าของนางออกกระชากเสื้อผ้าของนางจนขาดวิ่นเผยให้เห็นเนินอกอูมหวงซี่เนียได้แต่ร้องด่าแต่เจ้าอินทรีแขนเดียวก็ไม่สนใจเอื้อมมือมาบีบคอนางหวงซี่เนียนั้นหนีบขาแน่นไม่ยอมแยกออกพลันเสียงโครมครามก็ดังขึ้นมีคนพุ่งเข้ามาในห้องคนที่เข้ามานั้นไม่ได้สนใจหวงซี่เนียพุ่งตรงไปหยิบฉวยดาบล่ากวางที่บนพื้นเจ้าอินทรีแขนเดียวย่อมให้ความสำคัญกับดาบล่ากวางมากกว่าอิสตรีจึงหันมาขัดขวางคนที่เข้ามาคนที่เข้ามาเขี่ยดาบลอยเข้าหาหวงซี่เนียแล้วนางรับดาบโผล่ล่างออกนอกหน้าต่างไปคนที่เข้ามาถอนหายใจได้แต่ชักดาบออกมารับมือกับกรงเล็บของเจ้าอินทรีแขนเดียวจนเจ้าอินทรีแขนเดียวต้องแปลกใจที่ไม่สามารถทำร้ายคนผู้นี้ได้แต่พลันนึกขึ้นได้ต้องร้องว่าเซียวจับอิดนึงเซียวจับอิดนึงหัวล้อเอ่ยว่าสายตาคมกล้าจริงๆแล้วทะลวงหน้าต่างออกไปเจ้าอินทรีแขนเดียวตามออกมาก็ไม่พบผู้ใดแล้วทางฮวงซี่เนียขณะกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในบ้านหลังหนึ่งปากนางแม้จะเหมือนด่าทอคนผู้หนึ่งอยู่แต่สีหน้านั้นแฝงความยินดีจ้องดูกล่องดาบที่เพิ่งชิงได้มาเพราะนางนั้นทุ่มเทวางแผนและต้องทวงบุญคุณจากเบห้วยหวยในการช่วยเหลือนางในครั้งนี้ด้วยพลันด้านนอกหน้าต่างเสียวจับอิดนึงก็โผล่มาตัดพ้อว่าอุตส่าห์ไปช่วยเหลือแต่กลับถูกทอดทิ้งฮวงซี่เนียเอ่ยว่าครั้งนี้ไม่นับว่าเซียวจับอิดนึงมาช่วยเพราะเซียวจับอิดนึงนั้นเข้ามาก็มุ่งไปชิงดาบมากกว่าที่จะช่วยเหลือนางเซียวจับอิดนึงก็อธิบายว่าตนนั้นใช้แผนล่อซ้ายจู่โจมขวาถ้าไม่ทำเช่นนั้นเจ้าอินทรีแขนเดียวมีหรือจะปลดปล่อยนางฮวงซี่เนียทบทวนดูก็รู้ว่าจริงแต่จะให้สำนึกขอบคุณก็คงจะไม่มีทางยังคงดันทุลังถกเถียงอยู่กับเซียวจับอิดนึงอยู่พักใหญ่เซียวจับอิดนึงคล้ายมองนางจนซึมเศร้าจนนางต้องเอ่ยว่าต้องการอะไรเซียวจับอิดนึงจึงเอ่ยว่านางได้ดาบล่ากวางมาแล้วยังต้องการกระบี่หยกคลามไปทำไมฮวงซี่เนียหัวเราะแล้วก็เอ่ยว่านางนั้นคิดอยู่แล้วอ่ะเห็นแก่ความสัมพันธ์นางจะมอบกระบี่ให้กับเซียวจับอิดนึงเซียวจับอิดนึงรับกระบี่หยกคลามมาก็บอกว่ามีความต้องการจะเอาไปให้สตรีนางหนึ่งก่อนไปฮวงซี่เนียก็ถามว่าจะคิดลองดาบล่ากวางดูก่อนไหมเซียวจับอิดนึงก็ตอบว่าไม่ลองเพราะว่าดาบล่ากวางนั้นเป็นดาบล่ากวางของปลอมฮวงซี่เนียตกตะลึงถามว่าทำไมเซียวจับอิดนึงนั้นแจ้งว่าลำพังแค่ตู้เศร้าเทียนไหเล้งจื้อและเตี่ยบอกเก๊กสามคนก็มากพอที่จะคุ้มกันดาบแล้วแต่กลับตามเจ้าอินทรีแขนเดียวมาก็เป็นเพียงตัวล่อให้ถูกชิงดาบไปเพราะดาบจริงพวกมันทั้งสามคนเป็นผู้คุ้มกันที่แท้จริงเซียวจับอิดนึงยังกล่าวอีกว่าการต่อสู้ในห้องนั้นดังจะตายทำไมสามคนนั้นจึงไม่มาช่วยเหลือฮวงซี่เนียแย้งว่าก็เป็นเพราะว่านางนั้นให้เบห้วยหวยจัดห้องพักของสามคนนั้นไกลออกไป อาจจะไม่ได้ยินก็ได้เซียวจับอิดนึงยังย้ำว่าถ้าเจ้าอินทรีแขนเดียวถือดาบจริงอยู่ทั้งสามคนนั้นจะวางใจให้เจ้าอินทรีแขนเดียวนั้นอยู่ลำพังเหรอหวงซี่เนี้ยพูดไม่ออกร้องว่านางนั้นไม่เชื่อว่าดาบจะเป็นของปลอมเซียวจับอินนึงชักกระบี่หยกคลามออกมาให้หวงซี่เนี้ยดูหวงซี่เนี้ยรับกระบี่มาแล้วก็ฟันใส่ดาบล่ากวางดาบล่ากวางกลับหักเป็นสองท่อนหวงซี่เนี้ยตกตะลึงร้องว่าเซียวจับอิดนึงนั้นรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าดาบเป็นของปลอมกลับมาหลอกลวงเอากระบี่ของนางเซียวจับอิดนึงเอ่ยปากมอบกระบี่หยกคลามคืนให้กับนางเพราะตนนั้นตั้งใจจะเอากระบี่นี้ไปให้สตรีคนหนึ่งหวยซี่เนี้ยนั้นคิดไม่ถึงว่าเซียวจับอิดนึงจะหมายถึงนางนางจึงรู้สึกอบอุ่นจากก้นบึ้งของหัวใจที่เมืองจีน้ำที่เป็นแหล่งชุมนุมเสือมังกรในยุทธภพฮวงซี่เนี้ยนั่งจิบน้ำชาอยู่ในร้านทุกอากัปกิริยาของนางนั้นงดงามจนบรรดาผู้ชายทั้งร้านน้ำชานั้นจ้องกันเป็นตาเดียวแม้แต่เซียวจับอิดนึงนั้นก็ยังพลอยสนุกไปด้วยที่นางทำเช่นนี้เซียวจับอิดนึงนั้นชมชอบนางมาโดยตลอดเวลาอยู่กับนางนั้นมันมีความสุขยิ่งแต่เวลาจากกันก็ไม่ลำบากใจไม่รู้ว่าความรู้สึกผูกพันเช่นนี้นั้นเป็นอย่างไรแน่ที่ทั้งสองคนมาที่เมืองจีน้ำเป็นเพราะว่าดาบล่ากวางนั้นถูกคุ้มกันมาถึงเมืองจีน้ำแล้วดังนั้นจึงมีชาวยุทธมากมายมารวมตัวที่นี่เช่นกันพลันเหล่าผู้ชายที่จ้องมองห่วงซี่เนี้ยกลับผุดลุกพากันเดินไปที่ประตูห่วงซี่เนี้ยเห็นเช่นนั้นอดสงสัยไม่ได้ว่าหรือด้านนอกจะมีหญิงที่งดงามกว่านางนางจึงออกไปชมดูบ้างจึงรู้ว่าทั้งหมดนั้นชมดูรถม้าคันหนึ่งเท่านั้นต้องสงสัยไปอีกว่ารถม้าที่สวยกว่าปกตินิดหน่อยไม่เห็นจะมีดีอะไรคนด้านข้างจึงอธิบายว่าในรถม้าคันนั้นมีสตรีที่งดงามที่สุดในบูลิมอยู่ก็คือคุณหนูใหญ่ของเข็มทองตระกูลซิมซิมเปียกุลชายด้านข้างยังกล่าวต่อว่าอีกไม่นานแม่นางซิมก็จะแต่งงานให้กับเลี่ยงเสียเปียประมุขของหมู่บ้านไร้ตำหนิที่ถูกยกย่องให้เป็นตระกูลอันดับหนึ่งของกังหนำเลี่ยงเสียเปียนั้นเป็นชื่อที่ฮวงซี่เนี้ยเคยได้ยินมานานแล้วชายผู้นั้นยังกล่าวต่ออีกว่าหลังจากทั้งสองมั่นหมายกันก็พากันท่องยุทธจักรเพิ่งมีโอกาสที่จะได้กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านดังนั้นชาวเมืองจึงอยากจะรู้ว่าสองปีที่ผ่านมานั้นนางผุดผาดขึ้นแค่ไหนแต่แม่นางซิมนั้นน้อยครั้งที่จะออกนอกห้องไม่ค่อยมีใครเคยเห็นดังนั้นแค่เห็นรถม้าของนางก็ดีใจแล้วฮวงซี่เนี้ยคล้ายขี้เกียจจะรับฟังคำชื่นชมต่อคนทั้งสองว่าเหมาะสมกันแบบนั้นแบบนี้จึงคิดชักชวนเซียวจับอิดนึงให้จากไปพลันหางตาเหลือบเห็นคนผู้หนึ่งเดินออกจากร้านแลกเงินฝั่งตรงข้ามคนผู้นี้อายุ สามสิบเศษท่าทางสุภาพเรียบร้อยสะอาดหมดจดหวงซี่เนี้ยรีบเอามือปิดหน้าเดินถอยกลับมาแต่คนผู้นี้สายตาไวกว่าร้องทักว่าซี่เนี้ยหวงซี่เนี้ยกลับมาที่โต๊ะลำพึงว่าซวยจริงๆเจอมันจนได้แต่ชายผู้นั้นฝ่าฝูงคนเข้ามาหานางที่โต๊ะไถ่ถามหวงซี่เนี้ยหลายคำแสดงความห่วงใยคิดถึงหวงซี่เนี้ยรีบบอกว่านางนั้นมากับคนอื่นชายผู้นั้นก็ถามว่ามากับใครหวงซี่เนี้ยหันไปทางเซียวจับอิดนึงเซียวจับอิดนึงก็รีบแนะนำว่าตนนั้นเป็นน้องชายร่วมปู่ของนางเอ่ยว่าท่านคือนายน้อยของร้านแลกเงินง้วนกี่ฉายาวินยูชนเหล็กจอมยุทธเอี้ยเอี้ยไข่ไถ่ใช่หรือไม่ที่เซียวจับอิดนึงรู้สึกตื่นตระหนกไม่ใช่เพียงมันเป็นนายน้อยของร้านแลกเงินแต่เพราะเอี้ยไข่ไถ่เป็นศิษย์ฆราวาสคนเดียวของรองเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินฟังว่าฝึกวิชาหมัดเทพพยดาเส้าหลินได้ถึงเก้าส่วนได้รับความนับถือจากชาวยุทธจักรว่าเป็นศิษย์ฆราวาสอันดับหนึ่งของวัดเส้าหลินไม่คิดว่าจะดูโง่งมพอได้พบกับหวงซี่เนี้ยครับเหล่าซือขอเล่าจับอิดนึงในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าหวงซี่เนี้ยแล้วเซียวจับอิดนึงนั้นได้ตามข่าวของดาบล่ากวางจนมาถึงเมืองจีน้ำพบกับเอี้ยไข่ไถ่ศิษย์ฆราวาสอันดับหนึ่งของวัดเส้าหลินเอี้ยไข่ไถ่เป็นอย่างไรและคุณชายกับคุณหนูที่ได้ชื่อว่าเหมาะสมกันที่สุดในยุทธภพจะเหมาะสมกันจริงหรือไม่มาติดตามเหล่าซือขอเล่าจับอิดนึงได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ